สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับซึ่งเราจะมาทำใบงานกันนะครับวันนี้เราจะมาทำใบงานใบเดียวนะครับนั่นก็คือเรื่องของวัสดุในชีวิตประจำวันนะครับส่วนอีกหนึ่งใบนะครับที่ให้ไปนะครับจะทำนะครับในสัปดาห์หน้านะครับส่วนนักเรียนคนใดนะครับที่ทำใบงานหายหรือไม่ได้ใบงานนะครับสามารถดาวน์โหลดนะครับตามไฟล์ที่ครูแนบไปกับคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับทีนี้ครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเรียนกันแล้วนะครับว่าวัสดุนะครับในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสามประเภทนะครับนั่นก็คือเซรามิกนะครับโลหะแล้วก็พอลิเมอร์นะครับซึ่งมีสมบัติแตกต่างกันไปเรียนไปแล้วเช่นกันนะครับนั่นก็คือมีสมบัติทั้งหมดสี่สมบัตินะครับนั่นก็คือความแข็งนะครับสภาพยืดหยุ่นการนำความร้อนและการนำไฟฟ้าในหน้านี้นะครับจะมีเนื้อหาส่วนอื่นๆเพิ่มเติมมานั่นก็คือความเหนียวนะครับและก็ความหนาแน่นนะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ เส้นที่ครูขีดไว้ให้แล้วนะครับนักเรียนสามารถขีดตามได้เลยแล้วก็ให้นักเรียนนะครับลากเส้นนะครับจับคู่ข้อความนะครับให้มีความถูกต้องแล้วก็สัมพันธ์กันนะครับอันนี้ครูตัดมาเฉพาะแค่หกข้อแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหกข้อหลังนะครับซึ่งมันสามารถเชื่อมโยงกันได้หมดเลยนะครับมาดูข้อแรกกันเนาะ นำวัสดุต่างชนิดนะครับมาขูดขีดกันและสังเกตการเกิดรอยวัสดุนะครับนี่คือสมบัติของความแข็งนะครับซึ่งครูเฉลยเรียบร้อยแล้วนะครับนักเรียนสามารถขีดตามได้เลยข้อที่สองครับโฟมพลาสติกนะครับยางสังเคราะห์ใยสังเคราะห์อันนี้คืออะไรเอ่ย อ่าถูกต้องครับวัสดุสังเคราะห์นะครับซึ่งมันจะอยู่ด้านล่างนะครับนักเรียนลองเลื่อนนักเรียนลองดูนะครับเนื้อหานะครับมันจะมีฝั่งนี้นะคำว่าวัสดุสังเคราะห์นะครับ ข้อที่สามครับสสารนะครับวัตถุวัสดุหรืออุปกรณ์ที่สามารถยอมให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะครับนั่นก็คือตัวนำไฟฟ้านะครับข้อที่สี่ นำก้อนนะครับน้ำหนักมาผูกกับวัสดุชนิดหนึ่งกับชนิดที่สองเพื่อเปรียบเทียบว่าวัสดุชนิดใดนะครับสามารถรับน้ำหนักได้มากกว่ากันนี่คือคุณสมบัติของความเหนียวนะครับนี่คือเพิ่มเติมจากเนื้อหาที่เราเรียนไปนะครับดูว่าอะไรมาเหนียวกว่ากันนะครับระหว่างการนำมาผูกกับวัสดุชนิดหนึ่งแล้วก็ชนิดที่สองนะครับ ข้อที่ห้านะครับ สสารวัตถุวัสดุหรืออุปกรณ์ที่ไม่ยอมให้กระแสไฟฟ้านะครับไหลผ่านไปได้นะครับไม่ยอมนะครับนั่นก็คือต้องเป็นคุณสมบัติของฉนวนไฟฟ้านะครับนักเรียนลองดูนะมันจะมีอยู่นะครับด้านล่างนะครับ ข้อที่หกครับดึงวัสดุชนิดหนึ่งนะครับถ้าวัสดุชนิดนั้นนะครับกลับคืนสภาพ กลับคืนสู่รูปร่างและขนาดเดิมได้นะครับนั่นคือสภาพยืดเลยครับ ยืดหยุ่นนะครับเรียนดูดูคำเอานะเดี๋ยวบ้านมันจะมีด้านล่างนี้ต่อนะครับข้อที่เจ็ดครับ นำดินน้ำมันนะครับติดบนแท่งวัสดุแล้วไปจ่อกับเปลวไฟสักครู่นะครับสังเกตว่าดินน้ำมันนะครับ จากวัสดุนะครับแท่งใดหล่นก่อนกันนี่คือคุณสมบัติของการนำ ความร้อนนะครับ ลากขึ้นไปหาเลยนะครับข้อที่แปดครับ ขนสัตว์ไม้ ใยฝ้ายหนังสัตว์ยางพารานี่คือ อะไรเอ่ยอ่าถูกต้องครับ วัสดุธรรมชาติและข้อที่เก้านะครับ วัตถุที่ไม่ยอมให้ความร้อนเคลื่อนที่ผ่านไปได้หรือนำความร้อนได้ไม่ดีนี่คือสมบัติของอะไรครับ ฉนวนความร้อนถูกต้องครับฉนวนความร้อนเนาะก็คือไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ความร้อนเนี่ยผ่านไปได้นะครับ ข้อที่สิบนะครับ ทดลองต่อวงจรไฟฟ้าและนำวัสดุชนิดหนึ่งนะครับต่อให้กับวงจรไฟฟ้านี่คือคุณสมบัติของการนำไฟฟ้านะครับ ข้อที่สิบเอ็ดวัตถุที่ยอมให้ความร้อนเคลื่อนที่ผ่านเข้าไปในวัตถุได้ดีนะครับมักเป็นพวกโลหะอันนี้ต้องเป็นอะไรครับตัวนำความร้อนนะครับอยู่ด้านบนบนนะและข้อที่สิบสองข้อสุดท้ายครับปริมาตรของมวลที่มีอยู่ในหนึ่งหน่วยนะครับปริมาตรหรือมวลต่อปริมาตรอันนี้คือความหนาแน่นนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องทำนะครับในวันนี้ให้นักเรียนนะครับลากเส้นนะครับตามที่ครูพูดได้เลยนะครับและในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาทำในฉบับที่สองนะครับหรือว่าอีกแผ่นหนึ่งเนาะเมื่อได้ทำเสร็จแล้วนะครับนักเรียนไม่ต้องถ่ายรูปนะครับส่งมาในไลน์เก็บเอาไว้นะครับแล้วก็รอนะครับว่าโรงเรียนจะให้มาส่งนะครับพร้อมกับรับฝึกหัดกลับไปทำตอนไหนนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ